สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ความรักของชาวเมถุนนะคะ ในเดือนเมษายน EP ที่ 2 ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนเมษายนนี้นะคะ คุณเมถุนคะ อดีตของคุณ คุณจบเรื่องราวอะไรกับใครมา มันจบไปแล้วค่ะ มันมีการต่อรอง มันมีความรักที่ไม่เท่าเทียม มันเป็นความรักที่คลุมเครือ แล้วมันเป็นความรักที่ต้องเดินจากกันมานะคะ แต่คุณก็ได้พบแสงสว่างของตัวเองค่ะ บางครั้งคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาจุดประกายความรักของคุณ ความรักของคุณอาจจะเงียบเหงาไปอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ปัจจุบันนะคะ ตัวคุณเองเป็นผู้คนที่ฉลาดค่ะ คุณมีความเฉลียวฉลาด มีความคิดรอบคอบ คุณมีคนรัก มีคู่รัก ที่คอยมอบความรักให้กันและกัน ถ้าชอบใครรักใครอาจมีโอกาสสุขสมหวังนะคะ มันเป็นความรักที่ บางครั้งความรักเก่าๆของคุณที่มันเคยพังลงไปอะค่ะ มันมีคนมาหยิบยื่นโอกาสตรงนั้นให้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าการที่คุณเป็นคนที่เข้าสังคมมีความสนุกสนานได้พบเจอคนมากหน้าหลายตา คุณอาจจะได้รับข่าวสารบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับคู่รักของคุณนะคะ มันมีเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณจะต้องได้รับรู้รับฟังในเรื่องของเขา แต่คุณก็จะมีความสุขุมรอบคอบอดทนรู้สถานการณ์เหตุการณ์การวางตัวให้คุณเป็นคนหนักแน่นใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่คุณรับรู้ได้ว่าคุณจะมีการเดินทางไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย เจอคนที่ไม่คุ้นเคย เจอสิ่งที่เรียกว่าอาจจะมองอนาคตร่วมกับใครสักคนนะคะ อยากจะมีอนาคตร่วมกับใครสักคน คุณอาจจะเคยโดนใครเทมานะคะ ชาวเมถุน แต่ณปัจจุบันนี้คุณได้เริ่มใหม่แล้ว แล้วคุณก็ได้เริ่มมันมาตั้งนานแล้ว เขาจบกับคุณไปตั้งนานแล้ว คุณได้รับข่าวคราวของเขาแล้ว คุณมีความหวังในตัวของคุณ และในปัจจุบันมีคนเข้ามาให้คุณ ให้ได้เลือกนะคะ จงเปิดใจของคุณด้วยนะคะ คุณเมถุน คุณอย่าปิดกั้นใจตัวเอง มันมีการส่องกันและกันอยู่ หรือตัวคุณอาจจะปิดข่าวสารตรงนั้นไปเลย ไม่อยากรับรู้อะไรแล้ว คุณเริ่มใหม่ไปแล้ว เริ่มเลยค่ะ เริ่มที่ตัวคุณ คุณคิดอยากจะมีความมั่นคงมั่นคงแน่นอน เห็นไหมคะ ผู้หญิงผู้ชายสองคน เขาเป็น9เหรียญ แบบอยากเก็บเงินเก็บทองสร้างเนื้อสร้างตัว มันมีข่าวดี มันมีคนเข้ามาให้คุณรู้ให้คุณได้สัมผัสนะคะ เขาเข้ามาด้วยการที่ว่า อยากจะรู้เรื่องของคุณนะคะ เขาก็ได้เลือกแล้วนะคะ เขามีความกล้าหาญค่ะ เขาเอาดอกไม้มาให้คุณ เขารู้ว่าคุณเป็นคนยังไง เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ คุณจะได้รับข่าวดี สิ่งร้ายๆของคุณก็จะจบไป บางครั้งเขาอาจจะเป็นโชคชะตาที่เขาเข้ามาให้คุณได้รับได้เลือกนะคะ มันเป็นเหตุ เขาเรียกว่ามันเป็น สถานะที่จำยอมมันไปไหนไม่ได้ คุณได้เจอกับเขา มันเป็นโชคชะตาที่เขาหยิบยื่นมา ที่เขาส่งให้เขามาคู่กับคุณ ส่งให้คุณไปคู่กับเขานะคะ แต่ใครที่สามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ก็อยู่นะคะ เรามาดูไพ่ขยาย ไพ่ขยายของคุณก็คือ1ดาบ 1ดาบก็หมายถึงจุดเริ่มต้นใหม่ๆ มีคนยื่นโอกาสเข้ามา มีคนเข้ามา มีคนให้ข้อเสนอกับคุณ แล้วคุณรับไหมคะ ข้อเสนอดีๆ ข้อเสนอบางทีมันก็เป็นภาระหน้าที่ที่หนักเกินไป ขยับตัวไปไหนไม่ได้ หรือว่าคุณไม่อยากไปไหน คุณยังอยากจะอยู่กับตัวเอง คุณยังอยากจะสนุกกับตัวเอง หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยเห็นว่าตัวเขามีภาระเยอะ ก็ไม่อยากจะให้เขาเอาคุณไปเป็นภาระ หรือหลายๆอย่าง เดี๋ยวเรามาดูตัวเขากันดีกว่า ตัวของเขาได้อัศวินถือดาบ แล้วก็ The Tower เขาได้จบอะไรบางอย่างกับครอบครัวของเขา กับใครสักคน กับอะไรมา เขาได้จบมันไปแล้ว แล้วมันเหมือนกับว่าเขากำลังต่อสู้ฝ่าฟันมา เพื่อที่จะให้ได้มาอยู่กับคุณ เขาอาจจะเคลียร์ตัวเขาเรียบร้อยไปแล้ว ตัวเขาเคลียร์ไปแล้วนะคะ แต่คุณจะไว้ใจเขาไหม เขาเป็นอัศวินถือดาบค่ะ เขาสู้ เขาชนะศึกมา คุณเห็นไหมคะ เอาละค่ะ มาสรุปกันอีกที เห็นไหมคะ คุณสองคน มันมีความสับสนเลือกไม่ถูก หรือว่ามันมีความจำเป็นหรือข้อแม้ข้อเสนอที่เยอะมากจนตัดสินใจไม่ได้ แต่คุณสองคนก็เป็นแสงสว่างซึ่งกันและกันนะคะ The Star เห็นไหมคะ เป็นเงาแล้วก็นี่พวกคุณจับมือไปด้วยกันได้ คุณเมถุนคะ คุณคิดมากคิดเยอะคิดนานน่ะ ยังไงแล้วมันก็ยังดีกว่านะคะ ใช้สติในการเลือกคู่มองในความเป็นจริง คนเราเกิดมา มันเป็นเพราะว่าวาสนาที่ทำให้เรามาเจอกัน คนเราเกิดมามันไม่มีเหตุผลนะคะ ถ้าชอบคือใช่ ถ้าใช่ก็คือใช่ บางครั้งเราอาจจะมองโลก ที่ในความเป็นจริงว่า โลกใบนี้มีอะไรอีกมากมายที่เป็นของคู่กัน ในเมื่อมันหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ โชคชะตาพาคุณให้มาเจอกัน คุณจงรับเอาไว้ค่ะ มันเป็นความหวังดี แต่คุณอย่าไปกลัวอดีตค่ะ แล้วก็อย่าไปกลัวอนาคต เพราะปัจจุบันถ้าคุณทำให้ดี มันก็จะส่งผลให้อนาคตของเราดี เขาเรียกว่าจงทำปัจจุบันให้ดี เพื่ออดีตที่สวยงามนะคะ ถ้าเรามีสติในการใช้ชีวิตในปัจจุบันให้ดี อดีตที่ผ่านมาก็คือเราใช้สติเรียบร้อยแล้ว มันจะไม่มีข้อผิดพลาด ต่อให้มันเป็นข้อผิดพลาด มันก็ไม่ได้ทำให้เราเจ็บปวด เพราะเราเรียนรู้กับมัน เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน ขอให้คุณโชคดีกับความรักนะคะ ใช้สติในการใช้ชีวิต แล้วก็คู่ของคุณ เขาเป็นคู่ของคุณ มันหนีกันไม่พ้น คุณก็จงยอมรับตรงนั้นไป ดูแลกันและกันให้ดีค่ะ แล้วสิ่งดีๆก็จะตามมานะคะ สวัสดีค่ะ